มาเซ่ซ้ายเซ่ขวามาแล้ว กับสอสนองของเฮา กับพี่อ้วน วายงามๆผู้สาวหลายๆพี่อ้วนเนาะครับเนาะกลัวสิถึงโตมาได้เล่นโตเล่นโต ผู้เฒ่าซุมนี่เล่นโตครับพี่น้องผมยังโสดนะครับยังโสดแต่ว่าคันแม่น ใครเขาเอิ้นพี่นางบ่ ว่าคันเบิ่งอยู่กะเบ้าเล่นเด้อ <laughs> ปิ้งปลาไข่ ปิ้งปลาไข่พี่น้อง หมกปลาตั้งไฟบ่ตั้งไฟเบิ่งเอาเก้น้อยเพิ่นเบิ่งมึงว่าหมกไอ้มึงว่าหมกกบกูใหม่เอาใหม่บ่ซั่นเจ้าว่าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นละว่าหมกกบเพิ่นใหม่ว่าซั่น
นั่งรอด
เจ๊ไม่เจ๊น้อย
นั่งเสร็จแล้วเสร็จแล้วนั่งรถ
เจ๊น้อยบ่
คือบ่สอเก้น้อย
โอ้
ผู้สาวผู้ใดเอาเอาออกจากไอ้นี่นะเอาเดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดให้ปู่ก่อนเด้อ อ่ะ นี่แหละปู่กินหัว ก็พอละปู่
หัวจนหาง
ตอนบักใหญ่วะ
ปิ้งปลาไข่
อืมตอนบักใหญ่ แล้วก็
ข้ามเท
เอานี่เต็มเต็มปู
เอา ตั้งมือ
อืม
ไปแล้ว
อืม
ไป
ให้ปู ให้ปูก่อนไปเฮา มื่นเด้อ เอาปูเอ้ยอย่าว่าลูกว่าหลานเด้อ เอา นิมนต์ปูมากินมารบกวนปูอีกแล้วละ แต่ละคลิปที่ลงไปบ่ว่าสิเป็นทางไหว้ที่แอปแดงหรือว่า YouTube นั่นละแล้วก็ YouTube นั่นละแล้วก็แอปฟ้า เอฟ บี นั่น แต่ละคลิปนี่ให้มันถึงจัก ร้อยล้านวิวสามร้อยล้านวิวห้าร้อยล้านวิวก็ว่าไปเด้อปูเด้อแต่ละคลิปที่ลงไปทุกช่องทางของโซเชียลของบ้ามีก็ได้ปูก็สิมีโทรศัพท์หรอมั้งป่านนี้ เฮ้ยจังได๋เฮ้ยลูกพี่ ปูบ่ทันมีโทรศัพท์บ่ เอาน้ำให้ปูกันพี่น้อง น้ำให้ปูก่อน อ่ะปู ม่วนปูมารับ อาหาร รับน้ำเด้อปูเด้ออันที่เที่ยลงวังหัน กายาว่าลูกว่าหลานครับผิดพลาดประการได้บ่ว่าด้วยคำบอกคำจากิริยาท่าที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยพร้อมโดยทีมงานของเฮาเด้อปูเด้อ
อนุรักษ์ในหมื่นฝ่ายหรือเปลวไม่กินถือว่าสูญพันธุ์
หาเงิน
ไข่ปลากินตายแต่ผู้เดียวเฮ้ย
มามือ
อืมขอมึงขี้เหยียบ
เรียกเข้าไป
ขอมึงขี้เหยียบจะเฝ้าย่างบ่สองหมื่นเจ้นี่ ถ้วยเก่า
เรื่องนี้อีห่านี่
แม่นที่ปลาไข่ควรสิปล่อยให้มันไข่เด้เจ้ากินเฮ็ดหยังเจ้าเว้านั่นน่ะ บ่บ่อยาก
มันบ่มีกัน มันไข่
บ่ครับบ่ครับบ่กินบ่กิน
เอาเลย
เอาเลย
เอาบ่
บ้ามีที่กินอยู่คู่มื้อบ้ามีที่กินอยู่มื้อกินกับพี่อ้วนซะ
กินมาเลย
หึ
นี่แล้วคำหนึ่ง
อืม
ไม่เสร็จเลย
อืม
อืม
ปิ้งปลา กิน
เดี๋ยว
ปลาปูดีกว่า
อืมไข่ กัดหัวจากบันเนี่ย
เอาไป
อืมเนี่ย
เอาไป จดไปจัดไป
มึง
อืม
อืมสุดยอด
อืม
คือว่าไป
อืม
บุกโกเม็ดเปียงไหนเมา
เอาเสือ ให้โอกาสผู้อื่นบ้าง
เปลี่ยน เออเปลี่ยนจิมไหม
โอกาสผู้อื่นเนี่ย ก็สร้าง
อืมจัง
อืมว้ามันแล้ว
แต่บ้านหัวผมเดียว
อ่าก็สร้างโอ้ ว้ามันแล้ว บากระจักล่ามไปซื้อผู้ใดที่เขาบ่หูบักแบงหั่นว่าแบงมันเป็นผายบ่สร้างมีคนซื้อแบงมันโคตรงง
จะคำกันเด้อ
สักคำ อืม
โอ้ย
อืม อืมกำเจียว
แล้วค่อยไปเนาะ
ไม่สีเขาตัวนี้
กับไข่ปลา ใช่ป่ะ
ปวดจังนะ
สีเห็นยัง
ผู้ใดสีเขา เนี่ย
มันเป็นยังไง
บ่แม่นที่ไปสีเขาลงไหนอย่างว่าบ้านเฮา
อืม
อ๋อปราสาทก็ได้ เจล้านก็มีปราสาทบันอีหยังกับบันไผ่เนาะตาสว
ได้ อืม
อืม
ได้แล้ว
ปราสาทบันไผ่
รับ ดีเขา
ยังเอามาตั้งไปทางเทิงอยู่ดีลูกพี่นี่ก็ได้
มันขวม
นี่ใต้ใต้เรื่องมา
ความหรอก
สีสีสวม เอาแต่ใต้เรื่องไปให้
อืม แวะไปโดนกวางกวานสีสีสอบแวะไปโดนกวางสองสอบเหรอ
อืมเสืออืม อ๋ออืม
อืมมันว่าย่างยังเขาเปิดดีครับก็รู้ก็ได้
อืมอืม
มันย้อนเพิ่นแพงเงิน เศร้าเดียวได้เจ็ดพัน
สองสอบสีสองสอบ
ข้าวเดียว ย่อมเราเขาเขาเจ้าอยู่ดีแบบ
สุดยอด
สุดอีเหลีย
เขาอยู่ไหม มันเขาอยู่บ่
เข้าอันแล้วก็สร้างไม่หยัง บ่มีหยังทายไปหลด
มันจะได้บ่ล่ะ
ไม่ได้ก็บ่มีหยัง ว่าแต่พอทีมงานเขาก็พอเพียงพอแล้ว
นี่ ลงมันนี่ตะตุ้ยจะมาทำความสะอาดนี่ แล้วมันนี่
เขา ใส่หมกปลาแซ่บบ่เย็น กินเด้อลูกพี่
กินเลย
นี่ละทีมงานมัน
อืม
ทีมงานอ้อยให้กินข้าวนี่มุเจ้าคือกินยากแท้บัดลิ้นลงคอมันมันบ่ยากมันบ่ขมมันบ่บาดคอบ่ว่า
มัน กินเยอะว่าว่ากินเลย
ตัวใหญ่เราเอาไปวัดตัว
อืมดีวัดตวงแล้ว
ไปเลย กัดในเบื้องแนว
เอาให้กัดบ่ได้ตัวใหญ่ไป
หืม
กัด
บ่กัดดิมันเปียวดิกลางเลย
อืม
โอ้ย
มัน
อืม
บ่คือตัวเดียว
ห้ามกินอย่างกันกินกลางโอ้มุเจ้าเนี่ย
กัดมันหรอ
เนี่ยหวยหัวยางก็กัดกันแล้วแต่เจ้าแล้วเนาะลูกพี่
ตายนะ
เอานี่นะ
อืม
เอาดิเอาแล้วครับน้องเอาแล้ว
ไข่ปลา
อืม
ไข่หอบปล่อยมันตัวเดียวนี่เสียบอกว่าไข่ไงมันจะเป็นล้านตัว
แม่น
เออ
แม่นมันมัน
มันน่าไป
น่าสิปล่อยมันเนาะ
มาเฮ็ดนี่
เอาเฮา หลวงพ่อมันก็บ่ฮู้แล้วว่าผู้ใดสิเอาปลาเนี่ยเป็นพระเข่าพระพี่น้อง
อืม
ไปขอวัดมา
จะมากิน
สู้พวกลูกพี่ คุณปส
อืม
ลูกพี่อ้วนเราได้กินกัน กับเพิ่นก็วางไปขอให้หยังคือบ่หาซื้อเอาบ้ามีบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์มันเป็นคอนเทนต์ที่บ้ามีต้องไปขอคู่มือหลวงพ่อมันก็ใจดี ดีพี่น้องผม
อืมแม่นน้องปอ
อืม อืม
ลงปลาเดี๋ยวปลาเนี่ยใส่เยอะ
เออ อันช่องอันนั้นค่อยเสียกะสิด่าบ้ามีเหมือนเดิมคือเก่าไอเลดมีกะสิด่าเหมือนเดิมด่าเหมือนเดิมคือเก่าลุงเขียวกะสิกันแหน่กันแหน่บ้ามีเหมือนเดิมคือเก่า
อืมอืม
ช่องนี้ไอ้บรรจงไอ้นรง จันติบฮือหยังนั่นกะ เพิ่นจวบว่าบ้ามีลงคลิปปึ๊บร่วมใจกันด่าบาดก็เข้าไปความเมียนอยู่ใต้ความเมียนอยู่ของความนี้อ่าเว้ากันซุบซิบซุบซิบมันหัวมันจังสันจังสี่มันบ้าจังสันจังสี่แก้ว หลวงพ่อเพิ่นบ่ว่าว่ามีบ้าเด้ หลวงพ่อเพิ่นยังให้กินคือเก่าอยู่ กันบ้าก็บ้าเพิ่นซุ่มเดียวสามคนอยู่นำกัน
เอานี่กินจักรีวัดมา
ย่างย่างเดียวอยู่นี่ข่อย ข่อยตั้งเป้าสิไปยืมเงินหลวงพ่อจักแสนเพิ่นสิให้บ่ลูกพี่
จักเดียวใส่
จะว่ามันสิมีบ่
ลงปลาเด้
นี่มีตัว
หลวงพ่อบ้านเฮานี่ล่ะ
อืมมีเหรอ
เขาคือว่าเพิ่นสิมีอยู่ดิ
มีบ่
บ่ยืมจักแสนมาซื้อปุ๋ยมาจ่ายค่าทำนาทำใดนี่
นี่ทุนมา
ลงทุนหลายปานนั้น
ฮะ
นี่ทุนมาผู้บ่า
จักแล้ว เพิ่นให้ยืมคันเพิ่นกล้าให้ยืมข่อยเอาแล้ว
นี่เด้อมันไปซื้อดินอยู่นั่น
บ่
เชียงใหม่เชียงราย
อ้าว
มันซื้อไปดิ ซื้อที่เก่า
ห่วย
ไม่ใช่กรรมนะครูบา
หึ
เอาจะทำนะ
มันเลย
อืมกินไปเรื่อยกินตัวเจ้าของน่ะบอกตายจะพูดกินบ่กินจักอย่าง
คุยยังไงเนี่ย
อืม
ไม่เคย
ลูกสาววางไหนเนาะ
ถึงแต่มื้อเช้าแล้วติ
ลูกสาววางไหนเนาะ
ทำไมไม่ว่าจังไดล่ะ อืม
แม่
บ่มีผู้ใดบังคับเราทั้งสิ้นนะครับบ่มีผู้ใดบังคับเราทั้งสิ้น
เนี่ย คุณนั่นยกดิ
นั่น
หึอันนี้ได้ดนนี่
ไว้ว่าเอาถ้าลบกล้อง
ร่วมกูเงี้ยเลย
อืมลูกกวาง
อืม
ช่วยโทรศัพท์เป็นมา
นั่นก่อน
โทรศัพท์
โอ้ ยก
มันฝากโทรศัพท์นั่น
เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่
บ้าน
ฝากโทรทัศน์มา
หกบน
เอาอยู่เฮียนบ่มีโทรทัศน์เบิ่งซั่นบ่
บ่ทันเบิ่งได้บ่
มันตายเคียงก็บ่เลี้ยว
อ๋อคือว่าเขามาเฮ็ดแล้ว
บ่เลี้ยวมือผู้อยู่บ้านเนี่ยเขานี่นี่
เจ้าก็บ่อยู่
นี่หงบ่อยู่
อยู่บ่
บ่อยู่ไม่เลาะทางไหนหมู่
ว่ามันอยู่เฮียนนั่นบ่พี่บอกเออเขามาสอบโทรทัศน์เบิ่ง แต่ว่าก็บ่ให้เด็กน้อยอยู่ผู้เดียวล่ะเป็นห่วงก็คือ
ผู้เดียวได
คันอยู่ก็คันอ้ยู่ก็ผู้นั้น
หมู่มันสามสี่คน
ว่า <coughs> อายอ่ะเหรอ
ปลา ผู้สาวเก่า แซ่บบ่คน
เขาก็ตั้งไหน
แซ่บบ่
ก็ไปนี่
<laughs>
ไอ้บอกว่าว่าเขาเนี่ย
น้อยน้อยจุ
เขาอยู่สั่ง
นี่ สาวก็ตัวจ้ะ
เขาอยู่สั่งไหม
ตั้งใจ
เราเบิ่งอยู่เด้นี่ เจ้น้อยเจ้าผู้สาวเก่าพอยังต่อยอีหลีบ่
บ่เลี้ยวบอกไปนะ
อืม เอาเว้าไปยังไดไอ้อ้วนว่าแล้วไอ้อ้วนว่าแม่นเฮ็ดจังได
ตรวจเด้อว่าบ่แม่นดอก
<laughs> สวดเด้อว่าแม่นหน
เราบังหนู
เบิ่งแล้วเนาะว่าบ่ แล้วกันเราสิฮู้จักบ่ว่าข่อยไปว่าหมกกบเราใหม่
อืม
เที่ยวนี้ว่าใหม่ละว่าซั่น <laughs> หมกปลาดุก
ปลาดุก
ตั้งไฟ
นี่นี่ยังบ่ติว
ง่าย งั้นยังบายเขาอยู่แล้วมันคือว่ายากอยู่
เอา
ผู้อื่นนี่
เรื่องของเจร้านเด้อ
โอ้บ่เคย
เมื่อแต่กับความพอตาดจะมีเบอร์โทรแล้ววะ
บ่แล้ว
สีสีกระสอบ
จอง
เออมันสีสองสอบแล้วแลนมาเอาอยู่แล้ว ถ้าเอาอยู่เฮียนโหลดบาเขา
เอาที่เสารถเนี่ย ที่ไปส่งให้
ถ้าเอา
โอ้ยสองสอบ
เออรถพญสอนนั่นดิ
โอ้ยมันสิยาก
สองสอบมันเนาะสี่สอบ
จังไดสั่น
หลายคน
เอาไปพญสอน
ที่เสาก็ไปขายสองเสา
ห่วงใคร
<laughs>
เจ้านี่มันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนาะ
อืม
อืม
อืมใคร
เอาไปนั่นจ้ะ
เออกินพอดีพอง่า
อืม
กินพอกินข้าวแซ่บกินได้เยอะบ่แม่นไอ้อ้วนเสียเอาเสียเอา
อืม
อืม
อืมไม่มันว่ะ
ตื่นตื่น
อ่ะ
นอนเป็นหยับ <laughs> เอาหัวปลายังแกงไอ้หมูกินบาด
ยำ ยำหายากบาทแน่
โอ้ย
อ่ะ
มา
ห่วย
ยำเขาเลย
กินแต่ที่เจ้าหัวปลามันแข็งเขาที่หัวปลาเนี่ย
ก็ยำได้มันดี
อืมแข็งเท่าเด้เนี่ย อืม
เลือกจะเอาเลือกบ่
อืม ยิงหัวปลาแข็ง
คือว่า
อืม
อืมเพื่อไป
เห็นบ่
ได้ก่อนพี่
คือว่ามื้อแลงได้ซื้อเลขลาวเด้
ตัวใดบุญเนี่ย
ฝันว่าฆ่างู
เอาขางูเนี่ยแล้วมันสิได้ขาขวาง
งูเข้านี่ฆ่ามาต้มกินอย่างดี
ขาขวางกับงูมีพิษบาดนี้มันยิ่งก็สิบ่อย่างนี้จากเจ้า
ถือเลข
จิบอกง่ายเจ้าเสื่องแล้วติดปั๊บรถนี่ ติดปั๊บรถอีหลีขางูเดี๋ยวจะพางูพิษแล้วขามันต้มกินปั๊บติดแอดแปดนี่ ติดแอดแปดหลงกลเขาความคุณทุกไรทุกทรัพย์ทุกการติดกันตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่อ้วนรูปหล่อพี่สอนหน้าตาดีเอาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ พระเขาพระคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วมื้อเช้าเขาก็ไปคว้าพระมากินขอบคุณครับ หรือว่าอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งอีหยังก็พี่หลังกิน กินเหล้ากินข้าวเว้าพื้นคนแม่นว่า จู <laughs>